เคยไหมเวลาเราเจอปัญหาในชีวิตแล้วเราด่าคิดกล้ำกลืนฝืนทน หรือบางทีก็วิ่งหนีจากมันไปเลย แล้วปัญหาอ่ะมันก็ยังอยู่ตรงนั้นไง มันยังแบบมันยังจ้องเรามาจากตรงนั้นเออแต่เหมือนพอเราผ่านมาได้อะเราก็มองกลับไปแล้วก็แบบ เออตูทำแบบนั้นทำไมวะทำไมทำไมหนีวะ ทำไมมันมันเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะทำไมจะเป็นจะตายวะตอนนั้นอะไรเงี้ยเออ ไหนลองพอสกันสักวิสองวิสามวิก็ได้ แต่ทุกคนลองคิดดูว่าเคยเจออะไรแบบนี้ในชีวิตบ้างหรือเปล่า แล้วนะตอนนั้นอะเรารู้สึกยังไงทำไมเราถึงเลือกตัดสินใจแบบนั้น ถ้าย้อนกลับไปได้อะเราอยากทำอะไรให้มันต่างจากเดิมหรือเปล่า มันปกติมากๆเลยนะ ที่เราจะเป็นแบบนั้นกัน คือมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เลยแหละ เวลาเจอกับปัญหาหรือสิ่งอันตรายต่างๆอะมนุษย์เลือกมักจะเลือกวิ่งหนีจากมัน แล้วก็ไม่เผชิญหน้ากับมันตรงๆ อืมแล้วก็หาวิธีการอื่นๆในการรับมือแบบถูๆไถๆไปก่อน อืม แต่จริงๆแล้วอะมันมีคำอธิบายนะ ว่ามันจะมีวิธีการแบบไหนบ้างที่เราจะก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นน่ะ แล้วลุกขึ้นมาแบบรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเราเองเนาะ วันนี้พลอยก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้แหละ โดยพลอยจะลองแชร์ก่อนจากเรื่องเอ่อตัว framework เนาะที่พลอยใช้ ส่วนอีกขานึงเนี่ยจะแชร์ประสบการณ์ตรงของพลอย ว่าพลอยใช้ framework นี้ในชีวิตจริงยังไงบ้าง และเดี๋ยวก็จะสรุปให้ ไปกันเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง responsibility process ก็เป็น framework เครื่องมือในการทำให้เราอะเข้าใจว่าตัวเรารับมือกับปัญหายังไง responsibility เนี่ยความหมายตรงตัวก็คือความรับผิดชอบเนาะ แต่ทุกคนเคยเข้าใจจริงๆไหมอะว่าคำว่ารับผิดชอบมันแปลว่าอะไร เวลาเรารับผิดชอบอะเราต้องรู้สึกยังไงคิดยังไงหรือทำยังไง ส่วนอีกขาหนึ่งเนาะคำว่า process ก็คือกระบวนการนั่นแหละ อืม จริงๆก็ถ้าเราเอามารวมกันอะมันจะแปลว่ากระบวนการในวงเล็บเนาะสร้างความรับผิดชอบ อืม มันก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเอาไว้ใช้เข้าใจตัวเอง เวลาเราเผชิญปัญหา แล้วเรามีวิธีการรับมือกับปัญหายังไง เราตอบสนองกับปัญหายังไง ซึ่งมนุษย์โดยปกติแล้วเนี่ย เมื่อเจอปัญหาจะเข้าโหมด default ก่อนอย่างแรกเลย ก็คือการหาที่มาที่ไป แล้วมันก็มักจะเป็นขั้นแรกเนาะ lay blame อืม หรือแปลไทยก็คือโทษคนอื่น หรือเป็นการชี้นิ้วออกจากตัวเองนั่นแหละ อย่างเช่น สมมติเวลาทำของหาย บางทีสิ่งที่มันจะโผล่ขึ้นมาในหัวก็ใครเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ซึ่งถามว่าการหา บุคคลที่มารับผิดชอบกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะ มันไม่ได้ช่วยทำให้เราแก้ปัญหานั้นได้เนาะ อย่างเช่นถ้าเราทำของหาย แล้วเรามัวแต่หาว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนเอาไป เรามัวแต่หาขโมย แต่จริงๆแล้วอะเรานี่แหละที่เป็นคนลืมเองอะเราก็อาจจะหาของไม่เจออยู่ดี อืม แต่เหมือนพอเราเริ่มเลื่อนขั้นเนาะ ก็จะไปอันถัดไป เขาจะเรียกว่า justify อืม อันนี้ก็คือโทษดินฟ้าอากาศ ก็คือแทนที่เราจะไปเบลมหรือไปโทษคนอื่นเนาะ เราก็โทษอะไรที่ไม่มีชีวิต อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ย ดินฟ้าอากาศ รัฐบาล สังคม องค์กรอะไรที่มันเป็นสภาพแวดล้อมหรือเป็น circumstance ต่างๆ ที่ตัวเราเองอะไม่ได้มี control over หรือเราไม่สามารถบังคับหรือควบคุมมันได้เนาะอืมซึ่งอันเนี้ยก็มันก็จะคล้ายๆกับการโทษคนอื่นเนาะมันเป็นการชี้นิ้วออก เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะไม่ใช่การที่เราจะได้ address ปัญหาจริงๆ อืม เหมือนอย่างอันนี้ขอใส่มุกเหมือนอย่างเพลงเลือกกบีเนาะเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการโทษอย่างอื่น เช่น ราศีของดวงดาว ซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ไขราศีของดวงดาวได้เนาะพอเราเลื่อนขั้นจากเลเวลเนี้ย เราจะถัดไปที่ shame shame เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการที่ชี้นิ้วเข้าหาตัวเองและ เป็นที่ฉันเองใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าฉันไม่มีความสามารถพอใช่ไหม ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สังคมอะสอนเรามาเลยว่า นี่แหละคือความรับผิดชอบ อืม ถ้ามันเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับชีวิตอะ การที่เราโทษตัวเอง การที่เรายอมรับว่าเราไม่ดี เราไม่เพียงพอ มันเป็นการรับผิดชอบต่อปัญหาที่เราเจออยู่ แต่ถามจริงๆเหอะ ถ้าปัญหาที่เจอก็หนักอยู่แล้วอะแล้วเรายังต้องมาด่าตัวเองโทษตัวเองอีกอะตัวเราจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปแก้ปัญหาเหล่านั้นถูกไหม ถ้าเราเลื่อนไปอีกขั้นหนึ่งเขาจะเรียกว่า obligation อืม หรือ feel แบบสีทนได้อะมันคือหน้าที่ของฉัน ฉันต้องทำมันให้ได้อะไรเงี้ยเนาะ มันเป็นภาระ มันเป็นหน้าที่ อย่างเช่น I have to I have to ฉันต้องทำ ฉันต้องทำ but I don't want to แต่ฉันไม่อยากทำ แต่ฉันไม่อยากทำ ยกตัวอย่างเช่น ฉันต้องเข้าประชุมนี้ เพราะฉันเป็นหัวหน้า ฉันต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกน้อง เพื่อให้ลูกน้องเคารพกฎระเบียบขององค์กรอะไรเงี้ยเนาะ แต่จริงๆแล้วฉันไม่อยากเข้าเลย มันเป็นประชุมที่ไร้สาระและเสียเวลามาก เอาแต่ประชุมจะเอาเวลาที่ไหนไปทำงาน อันนี้ก็อาจจะเป็นการเดินเข้าไปในห้องประชุม โดยการแบกรับภาระหน้าที่ของการเป็นหัวหน้า แล้วเป็นตัวอย่างที่ดี คือสังคมอ่ะมันก็สอนให้เราแบบกัดฟันทนใช่ไหม เออแบบอะไรไม่ดีเราก็ทน เพราะว่ามันต้องทำมันเป็นภาระมันเป็นหน้าที่ แต่ถ้าถามว่าผลลัพธ์มันดีไหมอ่ะ ก็มันก็อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะเราไม่ได้ทำเพราะเราอยากทำจริงๆอ่ะ เหมือนเราไม่ได้ทำจากใจอ่ะ คือคนที่อยู่ใน stage เนี้ยก็จะรู้สึกโดน trap อ่ะ เหมือนแบบกลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ คือเราเราเราโดน trap อยู่ในกรอบที่มันเรียกว่าความรับผิดชอบภาระหน้าที่ เราก็เลยต้องทำ แต่จริงๆ อันเนี้ยตัวเราเองอะไม่ได้รู้สึกถึง sense of responsibility อย่างแท้จริงเท่าไหร่ พอเราบีบคั้นตัวเองมากๆ เช่นเราโทษตัวเองเยอะ หรือว่าเรารู้สึกว่าภาระที่เราแบกอยู่อะมันหนักเกินไป แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้เราก็จะเข้าโหมดหนีตายแหละอืมซึ่งโหมดหนีตายเนี่ยเขาก็เรียกว่า quit มันก็คือปล่อยตัวทิ้งตัว ทิ้งบอม quit quiet quitting ทั้งหลายๆแหละที่เราเคยได้ยินมานั่นแหละ จริงๆ มันก็คือการหนีปัญหานะ ปัญหามันอยู่ที่เดิมอะเราแค่หนีมันไปจากมันเท่านั้นเอง หรืออีกขาหนึ่งที่เป็นไปได้เนาะ ถ้ามันหนักมาก ก็อาจจะเข้าโหมด denial หรือการปฏิเสธความจริง เหมือนนกกระจอกเทศที่เอาหัวมุดทรายแล้วคิดว่าผู้ล่าไม่ได้อยู่แล้ว ถามว่าผู้ล่ายังอยู่ไหมอยู่ ถามว่าผ่านไปอีกห้าวิก็น่าจะโดนกินแล้วแหละ แต่ว่าถ้าณตอนนี้ฉันไม่เห็นผู้ล่า แปลว่า พูดแล้วมีอยู่ คือถ้าแปลไทยก็คือหลอกตัวเองนั่นแหละ deny ว่า reality นี้มันมีอยู่จริง ทีนี้อาจจะงงแล้วว่าเฮ้ยพูดมาตั้งนาน หลาย ๆ อย่างก็ดูเหมือนจะเป็นความรับผิดชอบเนาะ ทีนี้จริง ๆ แล้วอะ responsibility อะมันเป็นยังไง responsibility มันคือตอนที่เราแบบนั่งที่คนขับในชีวิตของเราเองอะแม้เราจะไม่รู้จักทาง แม้เราจะขับรถไม่แข็ง แม้เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะไปไหน แต่เรารับผิดชอบด้วยการมานั่งที่คนขับ เออ ประมาณนั้น ก็คือคือเราอยากไปอะคือเรารู้สึกว่าเราต้องมุ่งไปข้างหน้า เราอยากไปเราอยากไปให้ถึง มันคือตอนที่เราเชื่อว่าแบบฉันน่ะมีของมากพอ ฉันเอาอยู่ ฉันทำได้ เออ ถึงฉันไม่มี ฉันก็จะไปสรรหามาจนฉันทำสิ่งนี้สำเร็จได้ มันไม่มีอะไรหยุดเราได้ เออ ซึ่งสำหรับพลอยอะ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เจ๋งมากๆ อ่ะ พอเห็นภาพไหม ก็คือพอเรื่องเกิดขึ้นใช่ไหม สมมติ shit happen in life อะไรก็ตามแต่ ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์จะเริ่มจากการ lay blame ก่อน ก็คือชี้นิ้วโทษคนอื่นเนาะ พอโทษคนอื่นเสร็จสักพักหนึ่งก็จะ graduate ไปเป็นการโทษดินฟ้าอากาศ โทษรัฐบาล โทษสังคม โทษอะไรก็ตามแต่ที่เราไม่มีอำนาจควบคุม พอเริ่มชี้นิ้วออกไปเยอะแล้ว เราก็จะวนกลับมาชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง มันเป็นที่ฉันเองฉันมันไม่ดี ฉันมันไม่ดีใช่ไหม แล้วพอเรา graduate ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เราก็จะไปในขั้นของการรู้สึกว่ามันเป็น obligation เป็นสิ่งทนได้ แบบมันคือภาระหน้าที่ที่ฉันแบกรับไว้ ฉันต้องทำมันให้ได้ อืม แล้วก็ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราก็จะหนีตายด้วยการ quit เนาะ หรือเราก็จะหนีจากความจริงด้วยการ deny มัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราก้าวข้ามความกลัว แล้วเผชิญหน้ากับปัญหาที่เราเจออะลุยกับปัญหาอยู่ในโลกของความเป็นจริงอะเราจะโดดไปอยู่ในฝั่งของ responsibility ที่อยู่ข้างบนเนาะ เออ ก็คือเราไปนั่งที่คนขับเพื่อจะพาตัวเอง ขุดศักยภาพตัวเอง แล้วก็พาตัวเอง ข้ามปัญหาหรือไปสู่เป้าหมายที่เราอยากไปให้ถึงได้ อ่ะ อันนี้ก็ทฤษฎีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ผ่านประสบการณ์จริงของเราเองละกัน จะได้เห็นภาพแบบชัดๆ อืม เราอยากจะเล่าเรื่องราวตอนที่เราตัดสินใจเปลี่ยนงานมาทั้งหมดในชีวิตเนาะ ผ่านมุมมองของ responsibility process เป็นตัวอย่างให้ฟังค่ะ ตอนเราทำงานที่แรกอะ่ะ มันเป็นงาน consult เนาะ แล้วพอเราเริ่มไม่เห็น impact ของงานอะ่ะ เราก็เริ่ม blame ไปทั่ว แล้วก็ blame ว่าแบบว่าลูกค้าอยากได้งานแบบนั้นแบบนี้ manager ก็อยากขายงานแบบนั้นแบบนี้เนาะ ฉันถึงไม่ได้ทำงานที่มีความหมายกับชีวิตฉันสักที พอเจอเข้าไปหลาย ๆ โปรเจกต์เนาะ เราก็เริ่ม justify แล้ว เออ industry นี้มันคงประมาณนี้แหละ คนเขาก็ทำงานกันแบบนี้แหละ โลกมันหมุนแบบนี้แหละ ถ้าฉันอยากจะอยู่ต่อ ฉันก็ต้องยอมรับกับมันให้ได้ พอเสร็จมันก็จะเริ่มมาเป็นแบบ เอ้ย มันยังมาแบบเดิมๆอีกซ้ำๆ จนมันเริ่มแบบ คือมันหนักใจแล้วกัน เออ มันก็เริ่มพานไปถึงแล้วว่าแบบ เออ แบบฉันกำลังใช้ชีวิตแบบที่ถูกต้องหรือเปล่า มันก็เริ่มตั้งคำถามอะไรเงี้ยเนาะ ก็เริ่มชี้นิ้วเข้าตัวเองว่าแบบ เออ เราก็เป็นเด็กจบใหม่ทำงาน เราก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แหละ เราคงทำได้แค่นี้อะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จมันก็ไปถึงจุดที่เหมือนแบบ จริง ๆ ฉันก็อยากหนีว่ะ แต่โปรเจกต์อะยังไม่จบ ถ้าฉันออกไปอ่ะ เพื่อนตุยแน่เลยอะไรเงี้ย เออ ก็เลยกัดฟันทนทำต่อ แต่เหมือนพอมี recruiter เขาแบบทักมาโทรมามาคุยมาจีบอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเค มีคนเปิดทางให้ ฉันโดดไปเลยละกัน งานนี้ไม่ใช่แล้ว เออ ก็เลยเข้าโหมด quit เนาะ เออ อันนี้ก็คือครบ loop นะ ตั้งแต่ชี้นิ้วออกชี้นิ้วเข้า จนลาออกหรือ quit นั่นเอง แต่เหมือนพองานถัดไปอ่ะ มันก็ยังเป็นงาน consult เหมือนเดิมไง แล้วมันก็เป็นปัญหาแบบเดิมๆ ที่เราก็ยังหา Impact ของเราไม่เจออยู่ที่ไหน Impact อยู่ที่ไหน อยู่เมืองทองธานีหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่งานฉัน เออ อันนี้ก็คือก็ quit again I quit again basically ถึงจุดที่เหมือนลาออกไปแบบไม่มีงานรองรับเลย ก็คือลาออกไป la la land เออ ก็อยู่ในโหมดหนีความจริงเนาะ denial อยู่ประมาณ สาม เดือน ไปไปสามเดือนก็จะเริ่มรู้สึกแบบ โอ้ obligation เข้าทำงาน ฉันต้องทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองอีกครั้งแล้วอะไรเงี้ย อืม แต่ก็รู้สึกว่ามันเหมือนมี hint of responsibility นิดนึงตอนที่จะจำกลับไปหางานใหม่เนาะ ว่าเหมือนแบบเราอะตั้งใจที่จะเลือกงานที่ได้ลงมือทำ implement อะไรจริงๆอะไรเงี้ย เออ ไม่ได้อยากลอยๆ ไม่ได้อยากแค่ส่ง report ไปวันๆ จนได้งานที่ทำ มาเนี่ยก็คือเป็นงาน Scrum Master เนาะ แล้วก็ได้ช่วยคนได้ facilitate ได้โค้ชคนได้ทำให้คนแล้วก็ทีมเติบโตอะไรเงี้ย ได้เห็นผลลัพธ์ดีๆ งานทำงานกันราบรื่นทุกคนมีความสุข happy บริษัท happy ลูกค้า happy อะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็คือรู้สึกว่า phase เนี้ยเป็น phase ที่แบบ เออ มัน มัน my energy is out of sheer responsibility of being of service to คนที่พลอยเซิร์ฟในที่ทำงานที่นั้นเนาะ แล้วเสร็จอะมันก็จะเริ่มยากขึ้นและที่จะโฟกัสเรื่องคน เรื่องการพัฒนาทีมพัฒนาคน เพราะว่าคือเราก็ยังเป็น consult อะโปรเจกต์มันก็เยอะ ลูกค้าก็มีdeadline บริษัทก็อยากทำงานส่ง อยากเก็บเงินแต่เข้าโหมดแบบ blame blame อีกแล้ว แล้วเหมือนมันก็จะมี part ที่เริ่ม justify เหมือนเราเริ่มยอมแพ้ว่าแบบเอาอีกแล้ว ก็ consult service company อ่ะ มันก็คงประมาณนี้มั้ง industry มันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ ถ้ายังอยากอยู่ในเกมก็ต้องทำการตามกฎนะจ๊ะอะไรเงี้ย เออพลอยก็พยายาม justify กับความรู้สึกขัดแย้งที่มีในใจตอนนั้นระหว่างสิ่งที่เราคิดว่ามันดีกับสิ่งที่มันกำลังเป็นไปในรอบตัวเราเนาะ มันก็วนเข้ามาโหมดเดิมอีก obligation เนาะว่าแบบ อุ๊ย แล้วฉันจะลาออกทิ้งทีมฉันไปหรอแบบ แล้วแบบเพื่อนร่วมงานน้องๆที่น่ารักทั้งหมดเหล่านี้ล่ะ เราจะไม่ได้ทำงานกับเขาแล้วหรอ จะเทเขาไปได้ยังได้ยังไง ถ้าเราเปลี่ยนงานอีกอะเราจะดูเป็นแบบว่า serial job jumper หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ เออ อันนี้ก็เข้าโหมด obligation แหละ มันก็ journey จะมาถึงจุดที่เหมือนแบบไม่ ฉันจะไม่ยอมเลิกทำงานที่ฉันรัก ก็คือการพัฒนาทีมพัฒนาคนนี่แหละ แค่เพราะว่าแบบโฟกัสของฉันกับโฟกัสของบริษัทอะมันไม่ตรงกัน ฉันเชื่อว่ามันมีที่ที่เขาต้องการคนแบบฉันอยู่แน่ๆ แล้วฉันจะออกไปหามัน แม้ฉันจะไม่รู้ว่าฉันจะหาได้หรือเปล่า หาเจอแล้วเขาจะรับฉันหรือเปล่า ฉันไม่รู้เลย แต่ ฉันอยากทำ เออ ฉันรู้สึก I feel responsible to serve people in this way, so I'll go find and look for the way to do it ซึ่งก็ทำให้ได้เจอกับงานที่ดีมากๆเนาะงานงานงานล่าสุดก่อนหน้านี้ของพลอยอะไรเงี้ย เออ ที่เหมือนแบบเราได้พัฒนาคนพัฒนาทีมจริงๆ มันคืองานหลักของเราเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ I work there happily for three years.
โอเค แล้วทุกคนก็อาจจะถามว่าฉันจะเริ่ม take responsibility ในชีวิตได้ยังไงบ้างเนาะ ก็ไอตัว framework ตัวเนี้ยเขาก็แนะนำไว้ สาม สิ่งง่ายๆเลยที่เราต้อง keep in mind ค่ะ อันแรกก็คือมันคือการ set intention ว่าแบบ โอเคสำหรับพลอยเนาะ I will take responsibility for my life and my future ถัดมาสิ่งที่เราต้องมีก็คือ awareness นั่นเองเนาะ awareness ในที่นี้ก็คือเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าฉันอยู่ตรงไหนนะ ใน process นี้ค่ะ แล้วก็มันก็มีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเนาะที่เหมือนแบบอาจจะสามารถช่วยเรา เช่น อาจจะเป็นเอ่อ meditation coaching และอื่น ๆ อีกมากมาย แล้วก็อันที่สามก็คือสำคัญมาก เราต้อง confront มันด้วยค่ะ confront ในที่นี้ก็คือเราเผชิญหน้ากับความจริงเนาะ สิ่งที่เราลองทำได้ก็อาจจะเป็น small experiment เนาะ อะไรที่เรากลัวที่จะเริ่มอะเราลองถามตัวเองว่าถ้าเราทำให้มันเป็น experiment หรือเป็นการทดลองที่เล็กที่สุดอะแล้วก็อีกอันนึงที่ช่วยพลอยมาตลอดเนาะ ก็คือการ receive coaching service ค่ะ ก็หรืออาจจะเป็นการ reach out to community ก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะว่าการที่เราจะดำเนินเดินทางไปสู่จุดที่เรามี responsibility ได้เนี่ย เราต้องเริ่มจากการมี intention ก่อนว่าเราอยากจะไป เริ่มมี awareness ก่อนว่าเวลาเกิดสิ่งหลายๆขึ้นในชีวิตอะ default เราไปอยู่ที่ไหน แล้วอันสุดท้ายก็คือพอเรารู้ตัวเองแล้ว ว่าเราอยู่ตรงไหนอะให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวหรือปัญหาที่เราเจอในทุกวันนั้นเนาะเราก็ก้าวข้ามออกไปผ่านวิธีต่างๆ ค่ะ
โดยสรุปเนาะ Respons- the responsibility process เนี่ยมันเป็นเครื่องมือ self leadership อย่างดีเลยแหละ self leadership ในที่เนี้ยก็คือเราจะนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราอยากจะไปในชีวิตได้ยังไง ก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะลองดูว่าถ้าเราเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ในชีวิตมันมีปัญหา มันรู้สึกอึนๆ งงๆ อะไรเงี้ย เออ ลองหยิบเครื่องมือเนี้ยมาใช้ในการ reflect ตัวเองดู สุดท้ายก็อยากฝากทุกคนไว้แหละสามข้อเนาะ อันแรกก็ give it a try เหมือนพอเราเข้าไปอยู่ในโหมด responsibility แบบบ่อยๆ แล้วอะเออ มันแบบ คือมันดีอะมันรู้สึกเหมือนโลกมันเบาอะมันรู้สึกเหมือนแบบ ไม่มีอะไรทำลายเราได้นอกตัวเราเองอย่างเงี้ย feel ประมาณนั้น เออ ก็อยากให้ทุกคนลองแบบ go for it ดูเนาะ เออ อันที่สองก็คือ be patient, it takes time อย่างที่พลอยเล่าทั้งหมดอะ journey ของพลอยตั้งแต่จบมาจนถึงตอนที่เจองานที่อยากทำอะมันคือประมาณ ห้า ปีเลยนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้เกิดขึ้น overnight อะเออ มัน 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 take time แล้วก็อยากให้ทุกคน patient กับมัน patient กับตัวเองด้วย อันที่สามก็คือ So seek help. การที่จะไปถึง responsibility ได้ it takes a lot of courage, it takes a lot of like leaping and jumping even though you're not knowing whether that's a cliff or not. เพราะฉะนั้นมันแบบคือมันยากมากที่เราจะทำทั้งหมดนี้ได้ด้วยตัวเองเนาะ อย่างพลอยเนี่ย ได้รับความช่วยเหลือดีๆ ทั้งจากคนที่เป็นโค้ช mentor เพื่อนร่วมงาน เพื่อนในชีวิตจริง ครอบครัว ครู คือแมวอะไรเงี้ย คือมันมีหลายตัวช่วยในชีวิตมากที่ทำให้เราผ่านเรื่องยากๆในชีวิตมาได้ สำหรับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณ The Responsibility Company เนาะก็เป็นบริษัทที่คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมานำโดยคุณคริสโตเฟอร์เอลรีค่ะ ก็แล้วก็ขอบคุณวิกเตอร์ด้วยเป็นโค้ชของพลอยเนาะที่เป็นคน introduce this framework to me ค่ะ สุดท้ายเนี่ยอยากจะจบด้วย quote ของคุณคริสโตเฟอร์เอลรีเขาพูดว่า ninety-nine point nine nine percent of leaderships are self leadership เนาะก็ it starts with you ชีวิตดีๆ สร้างได้ด้วยตัวเราเอง ขอบคุณค่ะ